ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ยังมีผู้ชมอีก 91% นะครับผมที่ไม่กดติดตามผมนะครับผมอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็กดไลค์ให้กับผมด้วยนะครับผมแล้วก็ไปดูคลิปกันเลย โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมก็วันนี้ก็อยู่กับพี่ฟรีโต๊ะเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับผมพี่จะมาช่วยน้องบอส BTK กับไอฟิล์ม1209เหมือนเดิมนะครับผมก็คือไอฟิล์มเพื่อนผมมาใน209ครับ ก็ตอนนี้เขาก็จะมัน10,000 sub นะทุกคนคือพี่ให้ทุกคนแบบว่าช่วยกด sub ให้ฟิล์มทุกคนคือลิงก์ช่องอยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมโอเคแล้ววันนี้นะครับผมพี่จะมาช่วยมันเป็น NPC นะครับผมนะโอ้ งององอชาวบ้านพี่ว่าทุกคนน่าจะรู้จักอยู่นะทุกคนชาวบ้านที่มันชอบแบบงององอ <laughs> โอเคครับผมก็จะชอบคอนเทนต์แกล้งหรือช่วยนะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe ให้กับพี่ทุกคนก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูคลิปกันเลยนะครับผมไปเลย เราจะรอมันบนต้นไม้นะครับมันน่าจะไม่เห็นเรานะ
โอเคครับผมวันนี้เราจะมาเล่นมินิเกม EP 3
แย่แล้วทุกคนแล้วตั้งแต่
<laughs> คุณ
ยาว
2 EP 2 EP ที่แล้วมันก็คือเป็นการเล่นที่
ลุงแอบบนต้นไม้
fail มากๆเพราะเจออะไรก็ไม่รู้วันครั้งนี้เราจะมาเริ่มใหม่โดยแบบจริงจังละ
ใช่เราเจอ ใช่แล้วบอกว่า
จริง
EP เราจะไม่เจออะไรเราต้องเจอเพชร
จัง
ใช่เราเจอเพชรสามรอบแล้วสองรอบแล้ว
ปกติเราต้องเจอเพชร ใช่แล้ว ใช่
เราจะปรากฏตัวดีไหมทุกคน
วันนี้เราเจออะไรแต่มาเอ้ยแล้วเราเจออะไรแต่แย่ๆทั้งนั้นเลยวะ
เรารอดูมันสักนาทีนึงก็แล้วกันนะหวังว่ามันคงจะไม่เห็นแล้วนะ
จริงใช่จริงกระทิงแดงเหลืองอ่อย
<laughs> ใช่เราไม่เจออะไรดีๆเลย
ใช่แล้ว
เดี๋ยวไอฟิล์มโอ้ฟิล์มอยู่นั่นทุกคน
ชีวิตเราไม่มีอะไรดีเลยบอส
นี่คือไอ้บอสไอ้บอสอยู่บนหัวทุกคน
เออ นี่มีคราฟนี่แหละโอเคโอเค
ฟิล์มไอฟิล์มมานี่ฟิล์ม ขึ้นเขาด้วยไป
อ๋อรู้สึกกลางๆจะ
ขึ้นเขาลงห้วยห้วยพระจันทร์
เริ่มหาของนะ
เออ
รีสอร์ท
ทุกคนมันจะเห็นผมบอกว่า
มา
ถ้ามันตัดต้นไม้มันเห็นผมแน่วะทุกคน
ไก่วะ ไปไหนอะ
เฮ้ยไก่
ไม่ตัดไม้เหรอ
ไปข้างบนไปข้างบนไงไปต่างบน
เฮ้ย มันจะเห็นผม
ตีเลยนะ
เออ
ว่าใต้
โอเคนี่มานี่มานี่
แอบ
เฮ้ยกูได้กระเทียมนี่
เอ้ยมันไม่เห็นเว้ย
เฮ้ยเอากระเทียมกินได้นะ
บับโอเคกินกระเทียมไปแล้ว
เฮ้ย
ชึบ
เรียบร้อย
โอเค
โอเคเราปรากฏตัวดีกว่าทุกคน
เราต้องสร้างบ้านกันก่อนเนาะ EP นะเราสร้างบ้านเลยอ่ะเอาชีวิตรอด
จริง ใช่เดี๋ยว
EP แรกนะครับผมทุกคน
งองอ
ใช่เราสร้างบ้านดีกว่าเราไม่หาเพชรว่ะอะไร
เฮ้ยเอ้า ไอ้บอสมี NPC ด้วยเหรอเดี๋ยวนะแถวเนี้ยมี
งอ
ไหน
NPC ด้วยเหรอวะ
ไหนวะเอ้า
เนี่ย
งอ
ชาวบ้านเนี่ย
งอ
ใช่ไหม
NPC ว่ะ มันแลกของได้ไหมอ่ะ
เอามันมาได้ไงวะ
เอ้าแลกไม่ได้ด้วย
ทำไมแลกของไม่ได้อะ
NPC ไร้อาชีพ
เออ
งอ
เออทำไมเราตีมันไม่ได้ด้วยอะทำไมอะ
ตีก็ไม่ได้ด้วยเนี่ย
งอ
เฮ้ย
เฮ้ย
นี
ไอ้บอส่เราได้ของมา
ให้เพช
เดินมาส่งก้อน
รไม่เพชรดีเอ็มโลเอ็มโล
มันคือ NPC อะไรวะเนี่ยเฮ้ยกูได้1 ก้อน
เฮ้ย NPC อะไรไม่รู้อ่ะเอาว่ะ
แล้วมันมีหมู่บ้านเหรอแถวเนี้ยฮะไอ้บอสก็ไม่มีนะดูดิขึ้นมาบนนี้นี่ทุกคนเนี่ยไม่มีเนาะเออแล้วมาได้ไงวะ
หมู่บ้านไม่มีนะ ไม่มีนะ ไม่มีจริง
NPC แล้วเราไปพา NPC มาส่งบ้านแล้วเอ้ยนี่มันกระโดดแล้วมันนำทางเราไปไหนวะบอสมันนำทางเราไปไหนวะ
แต่มันกระโดด เฮ้ยแต่หิวอ่ะเราแลกของ NPC เอาอาหารได้ไหมอ่ะ
หิวเออหิวเหมือนกันวะแล้วฆ่ามันแลกของไม่ได้อะแล้วฆ่าไก่เอาแล้วกัน
เราให้เลย
เราฆ่าไก่เอา
วิวปรับนี่ไง
สวยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
ไอ้ฟิล์มโอ้ยอิ่มแล้ว
อู้ เฮ้ยมันช่วยเราเปล่าวะ
Chicken wing chicken wing chicken chicken chicken
เฮ้ย ครั้งนี้ดวงสมพงษ์ว่ะ
NPC
มันเฮ้ยมัน
NPC เอาของบ้านเฮ้ย
ของกินเต็มเลย
wing chicken wing
โหชิคเก้น
ไก่หุ้ยปีกไก่
chicken
อะไรนะ
ทอดว่ะ
chicken
spicy โหวิงแซ่
โอ้ย
มันมีรส spicy ด้วย
บว่ะทุกคน
มาเร็วตามเข้ามาตามมาเร็วข้าจะพาไป
spicy ผมไม่บอกแค่ว่า KFC โอ้โห
มีไก่ด้วยไป
หมู่บ้าน
เฮ้ยนี่มันให้เราตามไปอะโห
นี่มันมาให้เราตามไป
เรามีกินมีอยู่แล้วบอส
จริงเราแบบอิ่มแล้ว
ใช่ มันจะพาเราไปไหนว่าเราจะพามันจะพาเราไปไหนวะ
เฮ้ยแต่มันจะมืดแล้วนะ
เออวะเราจะเจอซอมบี้ไหมวะ
เราเจอซอมบี้แน่เลยเราสู้ไม่ได้แน่ๆเลย
ใช่เฮ้ยนี่ไงมันให้เราโอ้ยเตียงว่ะจัดไปเอ้ามันนอนไม่ได้อะนี่นอนละ
เฮ้ยเตียงว่ะ นอนเลยละกัน นอน
นี่พักผ่อนพักผ่อน
เฮ้ยเอาว่ะ
มันจะพาเราไปไหนวะเนี่ยทุกคน
เออมันจะพาเราไปไหนอะไป
เฮ้ยนี่มันเดินต่อเลยไอ้บอสมันเดินต่อเลยวะ
พักผ่อนพักผ่อน
เฮ้ยมันเดินต่อไปเลยดูดิไป
พักผ่อนพักผ่อน
เดาได้เลยไหมมันจะไปไหนกันทุกคนทุกคนลองเดาดิเออมันพาไปไหนวะเนี่ย
เราตาม เออ มันอาจจะพาเราไปเจอมังกรก็ได้ฟิล์ม
มึงก่อน
เออว่ะแต่ตอนนี้เราวิ่งตามมันไม่ทันไงประเด็นอะ
ใช่มันวิ่งไวมาก
<chuckles> ใช่ทุกคนนี่ตามทันอยู่ตามมาแล้ว
มัน
อะไรเฮ้ยบอสพาเรามาหมู่บ้านเฮ้ยมันต้องเป็นกำนันแถวนี้แน่เลยว่ะบอส
เฮ้ยหมู่บ้านเฮ้ย ไป เออว่ะ
<chuckles> อาจจะเป็นกำนันหมู่บ้านนี้ก็ได้นะเว้ย
กำนัน
ใช่เนี่ยพาเรามาหมู่บ้านอะเราไปดูดิ
เออ ใช่ถึงว่าทำไมรวยจังเลยเออ
เฮ้ย
อะไรอะ
ฉัน
อ๋อนี่มันแนะนำว่าเป็นหมู่บ้านมันเหรอ
เฮ้ยนี่หมู่บ้านแบบ
นี่คือ
เอาเรื่อง
ใหญ่เหมือนกันนะมีคนอยู่
แล้วต้องอพยพมาย้ายอยู่ที่นี่เหรอบอสนี่คือ
นี่คือ
หมู่บ้านฉันไอ้บอส
หมู่บ้านของ เฮ้ย
หมู่บ้านว่ะเฮ้ยสวยว่ะดูดิ
เอาว่ะ
ทูวิลล่าวะเนี่ยอ๋อ
พูลวิลล่า
<chuckles> ทูวิลล่าพาวเพลินปรับมาแล้วเอ้ยทุกคนเราจะตามมันไปก่อนนะ
เรา ไปดูดิ
โอ้ยชิบหาย
เอ้ยมีซากไก่ตายด้วย
เฮ้ย
ปรับเฮ้ย
ไป
โอ้ทุกคนเราจะเดินตามไปนะอันนี้คือใครอะ
นี่เมียฉัน
อันนี้คือใครอ่ะเพื่อนเหรอ
หลินปิงเหรอนี่คือเมียฉันอ๋อ
อ๋อเมีย ตายซะตายซะตายซะ
ดูไงเพชรเป็นเมียไว้บอสเดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยวเอ้ยมันตามจะฆ่าแล้วเอ้ย
เฮ้ยแต่มันเมียฉัน
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยดูโอ้
โอ้โหปกป้องโอโอ้โห คนรักเมีย2017ทุกคนนี่คือกำนันผู้ใหญ่บ้าน หมู่อะไรบอส
อุ้ยแต่หมู่บ้านนี่คนเยอะมากเลย
กำนันผู้ใหญ่บ้าน
ใช่
เยอะเยอะจริง
เจ้าบ้านอาจจะใจดีไงเราต้องอยู่บ้านหลังไหนอะให้เขาพาไปดูไหมไม่ทราบว่าผมจะอยู่บ้านหลังไหนกันหรอครับอ๋อบ้านหลังนี้เหรอนี่ไงบอสนี่ไง
เฮ้ย มันมีคนอยู่ออกไปออกไปออกไป
เฮ้ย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 เขาเก็บค่าเช่าคนเก็บค่าเช่า
ออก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 
<chuckles>
<laughs> เออว่ะ
อ๋อว้าวอุ้ยอุ้ยโอ้โห
โอ้ย <laughs> โคตรโหด
อะไรครับเนี่ยโอ้โหพ่อตาปืนโต X2
<laughs> เบ้งเดียว
<chuckles> เออ
ดับเลย
อยากได้อะไรอีกไหมอยากได้
ดับเลย เราซ่อมบ้าน ไม่มีแล้ว
นี่คือ
อะไร
โอเค
บ้านเรา
อีกไหม
แล้วพาเราไปไหนอีกอะอยากได้อะไรอีกไหมอยากได้เพชรครับอยากได้เพชรจังเลย
เฮ้ยอยากได้เพชร
บอกฉันได้
บอกฉันได้
เฮ้ยอยากได้อะไรบอกได้เออเฮ้ย
อยากได้เพชรครับผมอยากได้เอ้ยเฮ้ยนี่ได้เพชรแล้วบอสอุ้ยอะไรอะเฮ้ยโอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย แม่งโอ้โหได้เป็นบล็อกเลยฟิล์ม
ห้าม
โหทำชุดเกราะกันไหมเราไปตะลุยมังกรไหม
ได้เลย
ทำร้าย
ให้ชาวบ้านไม่ใช่
เออ
คนในหมู่บ้าน
ไปตะลุยมังกรอะไรอย่างงี้ไหม
ได้เลยมานั่งทำของแบบ
เพราะเรามันไม่เคยเล่นจบเลยอะ
เออ
ระวังโจร
ห้ามทำร้ายคนในหมู่บ้านเขาบอกอะบอสเราห้ามทำร้ายคนโอเคโอเคขอ
อ๋อระวังโจรป่าเฮ้ยมีโจรป่าด้วยฟิล์มทำเกาะด่วนเลย
อุ้ย ทำเกาะโอเคทำแล้วบอส
เราเสกโจรป่าให้มันสู้กันทุกคนเราจะ
ทำดาบทำดาบอะไรเรียบร้อยเลย <chuckles> ทำดาบ
ได้เลย
พิสูจน์ความบริสุทธิ์นะว่าเขาจะแบบ
คืออะไรวะ ทำ ดาบเลยทุกคนจังหวะเนี้ยชึบโอ้
ทำดงทำดาบ
ซอมบี้
ชึบขวาน
อยากได้อะไรอีกไหมบอสแอปเปิลไหมแอปเปิล
อันไหนเป็น
เออแอปเปิล
ทองอะไรเงี้ย
พิเลเจอร์มีพิเลเจอร์หรอวะ
ทองอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ปงปืนอะอยากเป็นพ่อตาปืนโตอะไรเงี้ย
อืมปืนอะไรอย่างเงี้ยอยากได้มาก
ใช่ นี่ทุกคนเขาจะให้อะไรเรามาอีกทุกคนโคตรเซอร์ไพรส์อะมีพ่อตามาให้อะไรอย่างงี้ด้วย
เออ NPC แบบใจดีจัด
ใช่ผมไม่เคยเห็น NPC ใจดีอย่างงี้เลยนะอะไรเขาให้อะไรมา
เฮ้ย เขาให้เตียงมาฟิล์มเนี่ย
เตียง 2ชั้นเหรอเตียงอ๋อเตียงคู่เรานอนได้ไหมอะ
เออเตียงคู่
อ๋อต้องตอนคืนว่ะ
มันเช้า
ชึบๆๆกูเก็บของไว้ในกล่องแล้วบอสเราต้องปกป้องหมู่บ้านแน่เลยเฮ้ยเขาไปไหนแล้วอะ
เฮ้ยเฮ้ยเขาไปไหนอะ เฮ้ยเฮ้ยโจรป่าโจรป่า
อะไรอะ คนป่ามาเหรอบอสเฮ้ยเราต้องช่วยปกป้อง
จนป่าจนป่าจากการจนป่าจากการจนป่า
ตาย
เฮ้ยบอสสวยสวยสวย
ตายซะ
นี่ไงเขาบอกให้ปกป้องอะเราน่าจะอุ๊ยนี่ไงลูกซอง
ได้เลยโอ้โหอุ้ยปืน
ไม่บอกเลยว่าเตงเซนไฟเยอร์โอ้ย
เหรอ
เรา
<laughs>
น้องชายโอเค
ลองยิงดิโอ้ย
เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเฮ้ยแต่เรามีชุดเกราะไงเลือดเริ่มเรามีเยอะอยู่
<laughs> เออ เราไม่ค่อยลด
แตงโมภาษาอังกฤษเลย
อยู่ตรงนี้แล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยวเราต้องช่วยปกป้องชาวบ้านจากอสุรกายยักษ์ชาเขียว
ได้เลย
เดี๋ยวฉันสอนยิง
อะไรอะ
อะไรอะ
เดี๋ยวฉันสอนยิงอะได้เลยครับ
นักสอนเฮ้ย กระสุนน่ะ
เฮ้ยสอนยิงอะกระสุนจะหมดอะ <chuckles> พอดีกระสุนจะหมดอะเฮ้ยมีแตงโมด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
คุ้นๆไหมบอสเออมันคุ้นจังวะ
คุ้นโคตรคุ้นเลย
โอ้โฮเฮ้ยต้องยิงยังไงอ๋อนี่ไงนี่ไง
เฮ้ยฝึกยิงแตงโมเฮ้ยกระสุนว่ะ
นี
ลองยิง reload ได้ reload ได้ไหม
่
ได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวดิดูพ่อตาเฮ้ยเฮ้ยเย็ดไอ้บอสลองยิงดิบอสลองยิงดิ
โอ้ย เฮ้ย หนึ่งสองตู้ม
เดี๋ยวๆๆอย่าเพิ่งเฮ้ยกูเดี๋ยวกูเตรียมถ่าย
เฮ้ย
slow motion มาบอสยิงดิ
ได้หนึ่งสองตู้ม
ตืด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  <laughs> อย่า
<laughs> คุ้นๆนะ
คุ้นๆเหรอเฮ้ยนี่มีตั้งกล้องถ่าย slow motion เลยบอสเอาดิ
<laughs>
เนี่ยเดี๋ยวตอนนี้มึงถ่ายอะตอนนี้มึงถ่ายดีกว่า
ได้เลยได้เลย
ระยะ1,000หลา
ได้เลยสามเฮ้ยยังไม่ทันได้นับเลย
ปั้ม เนี่ยไม่ทันได้ถ่ายเลยโอ้โฮไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ยนี่ไงนี่ไงมีรอบ2อะบอสเตรียมถ่ายนะ
หนึ่งสองเอ้ยไปไหนอะ
พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยังนี่นี่เดี๋ยวกูหมุนตัวยิงฟุบปั้ม
พร้อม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  ตูมเฮ้ย
เนี่ยเป็นไงโคตรแม่นโอ้โฮ
โคตรเท่
ลุงกำนันครับผมพร้อมจะไปยิงศัตรูแล้วครับผมเนี่ยเป็นไงตั้งกล้องเลยเก็บกล้องแล้วแพง
พร้อมพร้อมพร้อมแล้วครับพร้อมพร้อมแล้ว
รอแป๊บ
<chuckles> กล้องแพงรอแป๊บได้เลยครับเฮ้ยทำไมตัวกูเป็นอย่างงี้วะโอเคทุกคน
<chuckles> รอแป๊บเฮ้ย <chuckles>
โอเคจะมาถ่ายรูปกับมันนะครับ
อึ๊บ ช
โจึ
บๆเตรียมตั้งกล้อง
รมันมาตอนเช้าด้วยเหรอ
ใช่เหรอแม่งไม่เลือกเวลานะปกติโจรจะมาตอนคืนใช่ไหม
ฉันขอถ่ายรูปหน่อย
จริง
โอ้โฮงั้นคืนนี้
โอ้โฮ
ฉันขอถ่ายรูปหน่อยโอเคครับเอา
ได้เลยได้เลย
ตั้งกล้องไหมนี่ตั้งกล้องปับชึบถ่ายรูปตรงไหนอะอ๋อนี่เหรอ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
อ๋อเย้ดเอาอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยดูสิ
เย้ดเขาเดาอะบอส
เอาว่ะ
แบบวีรบุรุษวีรบุรุษขุดทองไม่ใช่วีรบุรุษช่วยเหลือชาวบ้าน
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเต็มเต็มเต็มไปหมดเลย
เฮ้ยโคตรสวยอะเอาเก็บไว้ได้ไหมเก็บไว้ใช้ได้ไหม
เก็บไว้
อ้าวเก็บไม่ได้อะไปไหนแล้วไม่รู้
ว่าเป็นหลักฐานเฮ้ย
หลักฐานชาญชัยอ้าวไปไหนแล้วนี่ๆๆ
เอาฮะ
นี่ไง
เย้ดเป็นไงเป็นไง
เอาว่ะ
เอ๊ดโคตรเอาอะนี่ๆบอสมีกล้องถ่ายรูป
โคตรเท่เฮ้ยมีกล้องด้วยว่ะ
ลองถ่ายลองถ่ายหน่อยดิ
เฮ้ยนี่เดี๋ยว
อ๋อต้องมีนี่ด้วย
นี่กระดาษ
เดี๋ยวจะเป็นกระดาษหายวะ
นี่ถ่ายกำนันแชะ
อ้าวนี่ไงได้ยังไงมานี่เหรอก็แป๊ะ
เดี๋ยวแล้วกระดาษแปะนี่ไง
นี่ไงกำนันหมู่บ้านเย้ดเอาอะ
เฮ้ย โคตรเท่
เดี๋ยว
โคตรเอาอะเฮ้ย
กำนัน
กำนันมา
มันอาจจะให้เราไปถ่ายโจรก็ได้นะเว้ย
ไปหาของ
เออเนาะ
เดี๋ยวกำนันมาโอเคครับเราจะ
ป่าแป๊บ
ได้เลย
ต้องถ่ายโจรหาของป่าแป๊บได้เลยครับอื้อฮือ
เฮ้ยฟิล์มเราต้องปกป้องว่ะ
ใช่เราต้องปกป้องไว้บอส
เขาอุตส่าห์ช่วยเรา
เราไปช่วยคนไหมเดี๋ยวคนจะโดดบ้านตายนะเห็นไหม
นั่นน่ะนั่นน่ะ
แต่ว่าคนจะโดดตึกตายบอสโอ้โฮลงมาก่อนครับลงมาก่อนครับเฮ้ยๆไอ้บอสไอ้บอสโจรมา
ลงมาลงมาเร็วคุณลุงลงมา เฮ้ย
บอสโจรโจรโจร
โจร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 
ปั๊ม ปั๊ม ปั๊มไอ้บอสเอาเร็วๆๆนี่โอ้โฮ
ยิงยิงฟิล์มยิง
ตืด
ฟิล์ม
ทุกคน
ตืด
ฟิล์มฟิล์มฟิล์ม
อย่าโดนหมู่บ้านอย่าให้โดนอย่าโดนชาวบ้าน
ตืดตืด
เออ
ไอ้บอสสวยๆเฮ้ยโอ้โฮเลือดสาดเลยอะ
เฮ้ย NPC ตายฟิล์ม
เฮ้ยๆเอาๆ ไอ้บอสนี่ตรงนี้
เฮ้ยเออ
ปึ๊บโอ้โฮไอ้บอสระวังๆ
จะตายจะตาย
บับบับโอ้โฮโจรอย่างเยอะเลย
reload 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 แป๊บนึง
นี่บอสไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามีของต้องชาร์จว่ะต้องชาร์จว่ะสวยๆบอสโอเค
ตูม ได้เลยได้เลย นี่เรียบร้อยหมดยังหมดแล้ว
โอ้โฮมันมาอย่างงี้ยังบอสยังไม่หมด
ยังเหรอยังเหรอ
บับหัวแตกขอบคุณนะ
เฮ้ยเขาขอบคุณว่ะ
ไม่เป็นไรครับโอ้โฮแล้วได้ของตอบแทนมาแค่นี้ก็เหลือๆแล้วนะบอสเนาะ
จริง
แล้วจากคนไม่มีบ้านอะโอ้โฮ ขอบคุณครับขอบคุณกำนันเหมือนกันนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณกำนัน
เนี่ย
อยากได้อะไรอีกไหม
นี่คือหมาประจำหมู่บ้านแน่เลยบอส
จริง
อยากได้อะไรอีกไหมเอาอะไรดีบอสแล้วอยากได้อะไรกันอีกดีอะ
น่าอร่อยว่ะ
เออ
อยากได้อะไรไหมน่าอร่อยวะ
อะไรเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โหอ้าว
ว้า
โอ้โหโอ้โหห
โอ้โห
มาลุงกำนันเป็นฆาตกรเลย
<chuckles>
โอ้โหเมื่อกี้ไม่ทันได้ถ่ายรูปอะโจรมาบอสโอ้
เออโจรมาเราไม่ถ่าย
อืมอืม
ไม่
รูปไม่ทันนะ
อืม
เป็นไรไม่เป็นไรชุบชุบชุบเฮ้ยเขาพาเราไปไหนอีกอะ
อืมอืมอืม
เฮ้ย
แลกของเหรอ paper แลกอันนี้ได้โอ้
อืมอืม
กำนันแล้วตอนดึกๆเนี่ยมันจะมีพวกโจรมาอีกไหมอะมืดๆอะ
ใช่เราต้องเฝ้าเวรกันไหม
มีแต่หมาป่า
อืม ผมจะช่วยกำนันมีแต่หมาป่า
มีแต่หมาป่าอ๋อ
อ๋อกลางคืนอะ
ตามปกติมีแต่หมาป่าโอเคทุกคน werewolf รอมันหอนเหรอ
werewolf เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมืดแล้ว
เฮ้ยเอาเฮ้ยเรามืดทันตาเห็น
โอ้โหมืดทันตาเห็นว่าซ่านโอเคครับทุกคนเฮ้ยทุกคนเข้าบ้านกันหมดแล้วอะเฮ้ย
เฮ้ยทุกคนเข้าบ้านเลยครับเร็ว
เข้าบ้านเร็วมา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 นี่เปิดประตูให้เปิดประตูให้
ทุกคนเข้าบ้านเข้าบ้าน
คนแอบวางหมานะ
ปับ ปับเปิดประตูเร็ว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 
เร็ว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 
ไอ้บอสได้ยินเสียงหมาไหม
เฮ้ยใช่เหรอมีเสียงหมาเฮ้ยนี่บ้านอะไรเนี่ย
ไอ้บอส อุ้ยนี่ไงหมาป่าเต็มเลยบอส
ไหนฟิล์ม
ถ่ายเก็บหลักฐานไว้ก่อนนี่ไงเราต้องฆ่าหมาป่าเหรอ
เฮ้ยเราฆ่าหมาใช่ไหมเฮ้ย
ใช่ไหมอะใครยิงเราอะอ๋อเราต้องฆ่าหมาป่าบอสโอ้โหโอ้โหมันเอากูบอสมันเอากู
โอ้เต็มไปหมดเลย โอ้โหไอ้ฟิล์ม
โอเคโอเคมันโอ้โหบอสบอสช่วยกูด้วยบอสช่วยกูด้วย
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่
เออเฮ้ยบอสกูตกกูตกกูตกไอ้บอสมาไอ้บอสมา
อืมอืม ตื่นตื่น
ตีอยู่ตีอยู่
โอ้โหเต็มเลยว่ะบอสอะไรกันวะเนี่ย
เออเออ
ตื่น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 
ฟิล์มฟิล์มฟิล์มยิงยิง
ตื่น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 
จะไปบอสจะไปบอส ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
สวยสวยสวย
เดี๋ยวกูเก็บภาพบอสกูเก็บภาพไอ้บอสยิงไป
เออ ได้เลยได้เลยได้เลยยิงไอ้ฟิล์ม
ปั๊บโอเคจะไปโอเคสวยสวยเราต้องถ่ายภาพมาด้วยหมดแล้วมั้งน่าจะหมดแล้วกูว่าโหเฮ้ยนี่บอสบอสม
หมดยังหมดยังหมดยัง เฮ้ยมีอยู่มีอยู่มีอียู่มีอยู่มีอยู่
โจรมีโจร ปับนี่ไงตายไปดิมีซอมบี้ซอมบี้
มีโจรด้วยเหรอ เฮ้ย
ซอมบี้แบบว่าข้างอรหิตมรหตไหนอะไหนอะ
อุ้ยนี่ไงนี่ไง เนี่ยซอมบี้ตายซะ
โอ้หมู่บ้านนี้มันหมู่บ้านอะไรกันเนี่ยบอส
มีตัวอะไรให้เราเสกเปล่าวะ
เฮ้ย
มีแต่เรื่องอะไรวะเนี่ย
ถึงว่าเขาทำไมต้องการให้เราช่วย
ใช่ ลุงกำนันอยากให้ผมช่วยอะไรบ้างไหมลุงกำนันหายไปไหนแล้วอะ
กำนันหายเฮ้ย
เอ้า
ฟิล์ม
โจรโจรโจร
อะไรอะอะไรอะไรอะไรอยู่ไหนอยู่ไหนอะ
เรียบร้อยตายตายตายแล้วตายแล้วโจรอะไรไม่รู้
โอเคโอเค
รองเท้ามาใส่ด้วย
โห โจรใต้เหรอ
เออ
เฮ้ยบอสเฮ้ยบอสบอส AK AK
อุ้ยเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลยฟิล์มฟิล์มฟิล์ม
AK AK เหรอ วิ่งมาบอสวิ่งวิ่งจะตาย
นี่มันคลิปแก้หรือคลิปช่วยวะเนี่ยเอาว่าแบบ
โอเคโอเคโอ้โห
อุ้ยฟิล์มฟิล์ม
พิสูจน์
มา
ฟิล์มโอ้โห
มามามา
ดีกว่าให้มันพิสูจน์แต่มันแบบ
เต็ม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 ไปหมดตายตายตาย
โอ้โห ไอ้บอสไอ้บอสกูจะตายจะตาย
อืม อืมอืมอืม
เฮ้ยเฮ้ย
กำนัน
อืมอืม
โอ้กำนันผมจะตาย
ผมอยากได้ไอ้นี่จังเลย
อืมอืมอืม
เกือบเอ้ยตายจะตาย
อืมอืม
เออตายเลยกูกำนันกูกำนัน
อืม
เฮ้ย
ผมตายเฮ้ยมันโหดจังอะ
โหดจริงไอ้ฟิล์ม
PSA เอาค้างทุกคน
เออเอาแล้วบอสทำไงดีอะ
เราจะไปหากำนันไงเออเอ้ย
แล้วทำไงดีอะ เนี่ย ไอ้บอสบอสโอ
กำนันกำนันตั้งหลักก่อนกับกำนันผมอยากได้ไอเนี้ยไอแอปเปิลทองอ่ะ
เค โอ้โห แอปเปิลทองอะไรเงี้ยอือหือ
กำนันมีไหมอ่ะ
อือหืออือหือเออเราตายอีกแล้ว <chuckles> ตายอีกแล้ว
แอปเปิลทองแอป แอปนั้นก็มีอะครับ
เฮ้ยเอก ฟิล์ม
AK มีไรอย่าไปยิงพี่เด็กกับยูซี่
เฮ้ย
มามาสวยโห
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงฟิล์มฟิล์มเออจะตาย
อะไรวะ จะตายเหมือนกันจะตายเหมือนกันโอ้ยโจรเยอะเกินว่ะโจรเยอะเกินบอสโจรเยอะเกิน
อ่า
โอ้โห
โจรเยอะจริง
เออ เออ
ต้องให้มันพิสูจน์ตัวเอง
ไอ้บอสกูตายเยอะจังอะ
เฮ้ยตายตายเหมือนกันเฮ้ยนี่ไงฟิล์มมีแก๊ป
ไอ้บอส โอ้ นี่ไงโอเคโอเค
เต็มเลย กิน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 
ขอบคุณครับขอบคุณครับเนี่ยตอนเนี้ยเราอยู่ได้สบายสบายละสบายบือคล่องปิ๋วจะไปชุบเราโดพลังละพลังพิเศษ
จริงมา ยิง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 
จะไปบอสปรับเก็บภาพแล้ว
สวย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 
ชุบเราต้องเอาไปตั้งใน ศูนย์กลางหมู่บ้านเว้ย
วิฟิล์มโอ้โหเต็มหมู่บ้านเลย
เดี๋ยวเราไปตั้งในศูนย์กลางหมู่บ้านเนาะแบบลุงกำนันช่วยประเทศชาติอะไรเงี้ยปุ๊บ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 นี่ลุงกำนันมาอย่างงี้ว่ะ
ได้เลย โอ้ของเต็มตัวไปหมด
นี่แปะรูปนี่แปะรูปตอบนี่ครับลุงกำนันที่ผมถ่ายมา
ไหนไหนไหนฟิล์มอยู่ไหนวะ
เป็นไงบ้างเนี่ยเอ้ยเห็นหน้าโจรด้วยเอาเป็นหลักฐานให้ตำรวจดูได้นะ
จริงไอ้ฟิล์มอยู่ไหนวะอันนี้ไง
ดูดิ อยู่ข้างบ้านอ่ะดูดิภาพเนี้ยหลักฐานชัดเจนเลยว่าไอ้บอสฆ่าหมาไอ้บอส
อุ้ย <laughs>
ทารุณกรรมสัตว์แน่มึงไอ้บอสไอ้บอสคาหนังคาเขาเลย
หมาป่าหมาป่ามันจะฆ่าเรา
อ๋อ โอเคหมาป่าเนี่ยดูดิโหหลักฐานอะ
เออ โอ้หมาป่าเต็มเลย
กำนัน
เนี่ยโจรไหม
หลักฐานข้างบนอะใช่
ต้องไปละ
กำนันต้องไปแล้วโอ้โหกำนันไปไวจังอะ
กำนันต้องไปแล้วเฮ้ยกำนันจะไปแล้วโอ้
กำนันมีธุระเหรอกำนันจะไปสมัครเป็นนายกอ๋อโอ้โหกำนันเขาจะเป็นนายกวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้า
กำนันบินไปเลยเอา
กำนันบินเอาไปนู่นแล้ว
เฮ้ยก็แบบวันนี้
เอา
ไปแล้ว
พี่ขอตัว
เอาหาย
เรียบร้อยบ๊าย
ลาไปก่อนแล้วครับผมใครที่
ไปเลย
บาย
ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe กับพี่กันทุกคนก็
โอ้โหดวงตะวันลับลากาลเวลามีแปรเปลี่ยน
เฮ้ยแปลว่าคลิปนี้ก็น่าจะไอ้นี่แล้วแหละฟิล์มเพราะฉะนั้นฟิล์มปิดคลิปเด้
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย
เหรอ
วู้